มหาสิริมงคลแห่งดวงตา มหาสิริมงคลแห่งดวงใจ มหาสิริมงคลแห่งชีวิต น้อมจิตบูชาพระมงคลเทพมุนี พระผู้ปราบมาร ครบรอบ 10 ปีแห่งกตัญญูบูชา โครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน 7 แห่ง วันที่ 2 ถึง 31 มกราคม พุทธศักราช 2565 ร่วมต้อนรับคณะพระธรรมยาตราผ่านออนไลน์ได้ทาง www.zoom072.com ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา เปิดศักราชใหม่ ศักราชชัยแห่งลูกหลานพระผู้ปราบมาร รวย รอด ปลอดภัย มีชัยชนะ